อย่าทำกูอย่าทำกูขอร้องอย่าทำผมเลยผมไม่เกี่ยวอย่า ไปแล้ว
ไปเลย พร้อมยังเพื่อนพร้อมเสมอได้เวลาสินะมึงทำอะไรกูมาเมื่อกี้
เฮ้ยอย่าทำกูขอร้อง
รับรองเพื่อน เองจะได้เพื่อนใหม่เป็น fairy แค่นั้น ไม่ต้องขัดขืนเพราะอะไร เองได้เพื่อนใหม่เรียบร้อยเพื่อนใหม่ที่ว่านี่คือ fairy ทั้งนั้น fairy พันธุ์ดำด้วยมึง <laughs> ได้พันธุ์ใหม่ fairy สายพันธุ์ใหม่สีดำยังไงล่ะเพื่อน รับรองว่า คลิป Q&A เหรอถามว่าคลิป Q&A เหรอ จะไม่นั่งอ่านคอมเมนต์นะจ๊ะแต่เราจะเปลี่ยนจากนั่งอ่านคอมเมนต์เป็นดราม่าโฆษณาแทนครับพี่น้องหรือไม่ก็แบบถ้าว่างๆก็จะหาคลิปตัวเองมาให้ดูแล้วกันนะ จากนั้นก็ไม่มีอะไรมากหรอก อย่างที่บอกกันไป เดี๋ยวจะให้ดูใหม่อีกรอบนึงนะ <laughs> เผื่อใครยังไม่ชินนี่จะให้ดูใหม่อีกรอบนึง
อย่าทำกูอย่าทำกูขอร้องอย่าทำผมเลยผมไม่เกี่ยวอย่าพี่
นี่คือสภาพกู <laughs> ตอนเวลามีค้อนแล้วอยากจะทุบน้องดำแต่สุดท้าย
ไปแล้ว
ไปเลย
กลายร่างซะงั้นกู นี่แหละเว้ยสภาพจะเป็นอย่างนี้เลย
พร้อมยังเพื่อนพร้อมเสมอได้เวลา
อารมณ์คือแบบ
ทำอะไรกูมาเมื่อกี้
เปิดมาเจอตีน
อย่าทำกูขอร้องอย่ามา
อารมณ์คือแบบเป็นอย่างนั้นเลยเว้ย อารมณ์คือแบบ เจอตีนล้วนๆ พอเปิดอีกทีหนึ่ง อร่อยกูมีหางแล้ว พอกูลืมตาอีกทีหนึ่งกูแบบ อร่อยเลยกูมีหางเรียบร้อยกูกลายเป็น fairy ซะเลยคลิปนี้ไม่มีอะไรมากหรอกสั้นๆนะจ๊ะดราม่านิดนึง โอเคไม่มีละ